เรื่องผิวเนี่ยไม่สดใสก็คือหน้าตาเนี่ยค่อนข้าง
ออกจะหมองคล้ำ
แล้วก็เรื่องการถ่ายต้องเบ่งค่ะ พอได้ลองเพอร์พีชเนี่ยหน้าตาเนี่ยคือมันสดใสออร่าออก คือมันไม่ต้องนั่งเบ่งเหมือนเดิมแล้วอ่ะก็คือตื่นเช้ามาก็ออกได้เลยสบายชีวิตดีค่ะ
เป็นคนที่แบบขับถ่ายยากมากประมาณ 3 วันถึงถ่าย ทั้งที่แบบพยายามกินผักแล้วแต่ว่าไม่ถ่ายเลยแต่กินตัวเนี้ยเรียกได้ว่าพอกินกลางคืนตอนเช้าออกเลยเช้าแบนราบจริงๆก็เลยทำให้ขาดไม่ได้เลยตัวนี้ค่ะ
ของมี่ก็คือเป็นคุณแม่หลังคลอดนะคะน้ำหนักนะคะส่วนเกินต่างๆเรื่องริดสีดวงด้วยเกินมา15กิโลตอนนี้นะคะจาก68หลังคลอดลดลงมาเหลือ53คือบอกเลยว่าตัวช่วยตัวไหนก็เอาไม่ลงอะค่ะพอมาเจอตัวเพอร์พีชคือตอบโจทย์มากๆจริงๆ
ก็ด้วยความที่เมย์ค่ะเป็นคนที่แบบทานเยอะมากก็เลยจะต้องหาตัวช่วยเพราะว่าแบบเวลาที่เราทานเยอะสิ่งที่มันเอฟเฟกต์กลับมาก็คือน้ำหนักแล้วก็หน้าท้องเพราะว่าเมย์คือเป็นคุณแม่หลังคลอดน้ำหนักเมย์ peak สุดอยู่ที่ประมาณ56ตอนนี้คือเหลือ 23.5 SS นะคะคือล่าสุดตอนนี้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ45ลงมาประมาณ10กว่ากิโลเลย
คือก่อนหน้านี้อะค่ะหนูเป็นคนที่แบบทำงานออนไลน์แล้วก็อยู่กับบ้านกินกับนอนกินกับนอนเลยใช้ชีวิตแบบนี้เลยค่ะแล้วก็ไม่ค่อยได้ไปออกกำลังกายติดว่าขี้เกียจแหละทีนี้ค่ะพอนานวันเข้าอะเนาะมีหน้าท้องอะหน้าท้องแล้วก็น้ำหนักก็คือแบบขึ้นพรวดพราดเลยมันจะค่อยๆขึ้นแบบเราไม่รู้สึกตัวค่ะเพราะเราไม่ค่อยได้ชั่งมันต้องมาเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วเพราะไม่งั้นเนี่ยพอเราปล่อยตัวเองไปเรื่อยๆอะค่ะมันอาจจะกู้ยากมาเจอตัวเพอร์พีชตัวนี้ค่ะก็เลยแบบเฮ้ยรีวิวแบบดีมากรู้สึกว่ามันไม่ใช่ยาลดน้ำหนักอะค่ะ
ตั้งแต่ซองแรกนะคะ โล่งพุงมากกวาดออกเกลี้ยงหมดเลยค่ะพอตื่นมาตอนเช้านี่คือพลักพลักพลักถล่มทลายซองแรกก็คือรู้เรื่องแล้ว แล้วถ้ากินต่อเนื่องนะพุงยุบเลยค่ะแค่3วันเอาพุงย้วยๆออกเลย
รู้สึกว่าทานง่ายนะคะ1รสชาติเลยเนาะก็คือทานง่ายมากๆตัวนี้มันจะเป็นไฟเบอร์น้ำใสพอหลังทานเนี่ยเราก็คือแบบนับคำนวณเวลาได้เลย 6-8 ชั่วโมงคือขับถ่ายเลยก็คือเห็นผลซองแรกเลยค่ะเท่าที่ดูมาคือเห็นผลทุกรายนะคะยังไม่มีแบบว่าใครแบบบ่นว่ากินไปแล้วขับถ่ายไม่ออกหรือปวดบิดท้องอะไรอย่างเงี้ยไม่มีปัญหานี้เลยค่ะ
ซองแรกนะคะแบบ มันแบบพุงยุบเลยอะพอเวลาเข้าห้องน้ำอะค่ะตื่นเช้านะแบบพรั่งพรูมากอุ้ยอร่อยมากค่ะมันเหมือนเรากินน้ำพันน้ำผลไม้อย่างนั้นเลย
ผิวเราอะค่ะ ปกติเราเป็นคนผิวคล้ำอะแต่พอกินตัวนี้ค่ะ รู้สึกว่าผิวเราดีขึ้นกระจ่างขึ้น
สามีติดมาก เพราะว่าปกติต้องมีการสวนค่ะ ตอนหลังพอมาเจอเพอร์พีชเนี่ยก็คือถ่ายง่ายถ่ายสบายเราไม่ได้กินตลอดนะคะ กินแค่ปรับระบบการขับถ่ายแค่ช่วงนี้ด้วยเราก็กินเยอะเนาะเราเป็นคนสายกินอยู่แล้วค่ะเลยต้องมีตัวช่วยมันเราไม่ได้เกิดมาเพื่ออดค่ะ เราเกิดมาเพื่อกินแล้วก็มีความสุขค่ะ
ปลื้มมากเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้อดอาหาร คือเราอ่ะเป็นคนที่แบบทานตะบี้ตะบัน แล้วเราอ่ะคือจะทานของเวลาแบบลูกทานอาหารเนี้ยก็จะทานของเหลือจากลูก แล้วคือตัวเนี้ยเป็นตัวช่วยที่ดีมากเลยค่ะ ทั้งช่วยเรื่องระบบขับถ่ายและเวลาที่เราทานอะไร คือก่อนเวลาที่ทานเยอะๆค่ะ เราจะมีหน้าท้อง พอเราทานเพอร์พีชแล้วตอนเช้ามันออกเกลี้ยงออกทุกอย่าง
ยิ่งปังมาก แล้วเห็นพี่เอนะคะ ลดไป 20 โลแล้ว
ประทับใจมาก คือเมื่อก่อนเห็นพี่เอแบบ คือตัวใหญ่มาก แล้วพี่เอกลายเป็นแบบเล็กลง
ตอนแรกอะแอบรู้สึกว้าวมากกว่าหุยกินตัวเดียวกับเรา กินตัวเดียวกับเราก็ผอมเหมือนกัน
เป็นการการันตีมากเลยค่ะว่าสินค้าของเราคือ ระดับดาราซูเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของเมืองไทยนะคะ มาเป็นพรีเซนเตอร์
ก็อยากจะบอกคุณแม่หลังคลอดว่าตัวเพอร์พีชตัวนี้นะเอาหุ่นคุณกลับมาเหมือนก่อนคลอดได้แน่นอนค่ะ
เลยแนะนำทุกท่านเลย คนที่มีปัญหาคนที่ทานเยอะเหมือนเมย์นะคะ คนที่เป็นคุณแม่หลังคลอด แล้วก็คนที่มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายเพอร์พีชไฟเบอร์ช่วยได้จริงๆค่ะ
คุณไม่ต้องกังวลเลยไม่ต้องคิดว่าจะลดไหมจะดีไหมเพราะสุดท้ายแล้วการมีตัวช่วยมันก็ดีกว่าไม่มีอยู่แล้ว มันดีกว่าเราไม่มีอะไรเลยพอมาเจอเจ้าเพอร์พีชตัวนี้ค่ะมันลงดีลงง่ายมาก16 โลค่ะภาคภูมิใจมากเราเลือกตัวช่วยไม่ผิด แล้วสองการที่เราตัดสินใจดูแลตัวเองวันนั้นมันส่งผลให้เราแบบหนึ่งมีความมั่นใจตัวเองสองส่งผลให้เรามีโอกาสด้านการงานต่างๆ คือเยอะแยะมาก